นึงนะครับเพราะว่าข้อได้จริงรายละเอียดพฤติการที่ถูกกล่าวหาในะแต่ละคดีเนี่ยที่เหมกันแล้วก็การพิจารณาเนี่ยก็อาจจะอยู่ในบรรยากาศทางการในแคดีนี่เหมือนกันนั้นเนี่ยคงเรื่องนั้นเนี่ยคงจะไปบอกได้ไม่ได้ว่าจะเป็นการสาร้างมาตรฐานไม่นะครับแต่ว่าการได้รักกบ,บการปฏิบัติในกระบวนการยุติธรรมเื้องต้นอย่างเงี้ยนะครับ การสิทธิในการประกันตัวนะครับเพื่อที่ครับให้แต่ละคนมีสิทธิในการมีมีโอกาสที่จะมาเรียนกรต่อสู้คดีอย่างเป็นที่รังสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นผู้บริสุทธิ์แบบนี้อย่างนี้ปคนจะเป็นกรณีทุกที่ที่เป็นประธานคดีุกไปนะครับใครที่จะไม่ได้รับอนุญาตให้การประกันตัวเนี่ยก็เป็นกรณียกเว้นที่มีมีเหตุจริงๆที่เข้าเข้าข่ายว่าจะไปยุ่งเยิงกับขยหรัดขาหรือมีพฤติกรรมจะหลบหนีอย่างชัดเจนอะไรพวนี้นะครับ น,นี้ก็คงเป็นเรื่องนั้นมากกว่าส่วนผลแต่ละคดีเนี่ยมันมันมันไม่เหมือนกันเลยแต่ละคดีพูดง่ายแต่ต้องเปพูดยากว่าคดีไหนจะชนะหรือแพ้ในชั้นศา,านลาก็กังวลว่ากลัวจะกลายเป็นนักทเทเวดาอดสอสงรบ เริรเเชอกันิาจริงๆก็เห็นด้วยนะครับว่าบรรทัดฐานในกระบวนการยุติธรรมจำเป็นแตผู้อย่างนี้เขาไม่ได้ไม่ได้ใช้คำว่าอยากแต่งงานทักสิงโดนกระทําในคดีนี้นะครับแต่เราคิดว่าอยากเห็นบรรทัดฐานนะครับที่เท่าเทียมกันอต่ในระบบกฎหมายอยู่ในระบบสิทที่มีความชัดเจนแน่นอนแล้วก็ยึดถือเอาสิทธิเสรีภาพข้ามด้นฐาน ตรงนี้เราจะมีการวางหลักการอะไรเพื่อที่จะเป็นรายงานที่ต้องเสนอต่อสภาซึ่งอาจจะต้องมีการถกถึงในเรื่องของประเด็นที่สองด้วยรายงานเนี่ยคือกรรมธิการเนี่ยผลงานที่จะต้องทําให้สําเร็จก็คือรายงานในการเสนอนแนวทางในการตอบก,กฎหมายนิติก,กรรมซึ่ง,งไม่ใช่แนวทางแบบกว้างๆแต่ต้องไม่ได้แต่ต้อง,งลงรายละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็น กรอบคดีที่คนรจะได้รับการพิจารณานิติพิธกรรมต่อเวลากระบวนการวิธีการในการนิรโพษกรรมว่าเรามีกี่ทางเลือกบ้างแต่และทางแต่และว,วิธีการมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับแล้วก็มีมีรายละเอียดว่านิรโทษกรรมเนี่ยกินความแค่ไหนนะครับกินความร,รวมไปถึงการล้างมลทินให้กับคนที่เคยเอ่อเรียกว่าอะไรครับได้รับคำพิพากษามาแล้วรับโทษเสร็จ เสร็จไปแล้วเรียบร้อยแล้วด้วยหรือไม่นะครับอะไรแบบน,นี้เป็นต้นนะครับีนข้อเสนอเรื่องของคณะกรรมการ,การเนี่ยค่ะเราจะมีจุกกลนะุ่มกลางยังไงเพราะว่าตอนนี้เหมือนกับว่ากรรมธิการก็มีความเห็นเป็นสองฝั่งว่าอาจจะทําให้มีอ,าอ,ฐฐอ,าอํานาจเหนือศาลเหนือฝ่ายรัฐบาลคือกฎหมายนี้เทศก,กรรมเนี่ยยางไรก็ตามเนี่ยเป็นการใช้อ,าอํานาจฝ่ายนิติบัญญัตินะครับในการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมอยู่แล้วในแง่หนึ่งก็คือว่าเป็นการนิ้ทศักรรมตรรมซึ่ง ซึ่งไม่ใช่เป็นเรื่องที่ผิดปกติอะไรนะครับก็ทําได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่า,เ,าเดี๋ยววันนี้คณะกรรมิการชุดใหญ่ก็จะรอฟังข้อเสนอของคณะอนุกรรมิการที่ไปทําการต้านมาครับเพื่อพิจารณาผมคิดว่าเรื่องคณะกรรมการเนี่ย กังนวลว่าจะไปมีบทบาทในการไปแทรกแซงฝ่ายตุลาการไหมเนี่ยจริงๆการนิข้ทษกรรมเนี่ยมันเป็นการแทรกแซงโดยตัวมันเองอยู่แล้วแต่ทําโดยอาศัยอํานาจของฝ่ายที่ตบัญญัติในการออกกฎหมายนะครับที่ทาได้ก็ทํามาทุกครั้งนะครับคือกฎหมายนิรโกรรมในอดีตนะครับซึ่งรวมถึงคดีหนึ่งสองเนี่ยด้วยนะครับเราเคยออกพหล,ลกรนิรโทกรรมนะแบบสั่งยุตสคำว่าคดีหมายเลขนี้ ถ้าอยู่ในชั้นศาลก็มันจะให้ศาลคอยอยู่นะครับเคือยางขนาดนั้นเลยนะครับก็เป็นเรื่องปองภาย่างนี้เราจะมีการวางหลักอยเพราะว่าตอนนี้เหมือนกับว่าประเด็นร้อนของมันก็คือว่าถึงจับตาแล้วผูโกโยงไปกับเรื่องของคุณทักษิณและในกรรมธิการเองครับือ,ค,อคือวันนี้เนี่ยคิดว่าเอาละแม้จะ คาดการได้ว่าจกรน,นีของคุณทักษณิณเนี่ยจะยิ่งทําให้การเสนอพิจารณานินารโทงกรรมคดีหนึ่งสอง่ยมีปัญหาในทางการเงินมากขึ้นนีปฏิเสธไมได้แต่ผมเข้าใจว่าวันนี้ไม่น่าจะใช่วาระหลักวาระหลักนี่ก็คือว่าถ้าเราจะใช้คนไกกรรมการพิจารณาก็ต้องอธิบายให้ชัดว่าเหตุผลคืออะไร ทำไมถึงถึงเลือกใช้วิธีอื่นไม่เลือกใช้วิธีอื่นวิธีนี้ดีกว่านะครับแล้วองที่มาจะมาจากไหนองค์ประกอบอำนาจหน้าที่มีอะไรบ้างน,นะครับแล้วคดีความที่อยู่ในแต่ละชั้นเช่นในชั้นตํารวจชั้นอายการชั้นศาลร,รับโทษไปแล้วยังอยู่ระหว่างจำคุกวิธีการใช้อำนาจของกรรมาการเนี่ยจะเป็นอย่างไร อันนี้น่าจะเป็นสาระหลักของันนี้มากกว่าวันนี้มันจะมีการพูดถึงเรื่องของการมีบัญชีแนบท้ายความผิดที่จะต้องมีในข้อตกลงกันก็อันนี้เป็นข้อหกขิงเหมือนกันนะครับบางท่านก็คิดว่าควรจะมีบัญชีแนบท้ายบางท่านก็คิดว่าเมื่อมีในรูปแบบกรรมการแล้วไม่จําเป็นเพราะว่าปัญหาก็คือว่ามันมีฐานความผิดคือในบัญชีแนบท้ายเนี่ยส่วนคือคดีความส่วนใหญ่นะครับในบัญชีที่ตามฝากฐานความผิดบัญชีแนบท้ายเนี่ยรวงกันตรงเนี้ย ที่เขาไปทำงานใช่ไหมยี่สิบยี่สิห้ากลุ่มที่สองลสองล้านกว่าคดีนะครับซึ่งหมายความว่าเกือบทั้งหมดเลยไม่เกี่ยวกับคดีการเมืองถูกไหมครับแล้วยังมีบางหลานความเห็นที่อยู่นอกลิสต์เนี่ยอาจจะดูเหมือนไม่เป็นการเมืองแต่ไปเกี่ยวข้องกับเหตุก,ก,ก,การณ์ทางการเมืองด้วยดังนั้นเนี่ยการใส่บัญชีแนทท้ายไปเนี่ยก็เอาความจริงก็มีข้อจํากัดในตัวตเอง นะครับก็อันนี้เดี๋ยวแต่ว่ายังไงอันนี้จะเป็นรายเราจะเริ่มสรุปรายละเอียดพรุ่งนี้ลงไปนะครับเห็นว่ากรรมธิการนี้ต้องเร่งปิดใช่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 ครับก็เนี่ยไอ้พรุ่งนี้รูปธรรมอย่างที่ผมเล่าไลฟฟังเนี่ยนะครับตกลงจะใช้กลไกแบบไหนใช้กรรมการหรือระบบงะไรไปเลยนะครัถ้าเป็นกรรมการที่มาเป็นตออทำหน้าหน้าที่วิธีการแช้อำนาจในแต่ละคดีซึ่งมีอยู่ในช่วงนี้เป็นยังไงนะครับ 呃，李明、um,。<laughs> <laughs>